GIA นะคะ เลขใบ cer นะคะ 6402114673 นะคะ
อือฮึโอเค
นี่นะคะ อันนี้แหวนนะคะ ส่วนอันนี้เป็นใบรับประกันร้านนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นใบ cer GIA นะคะ อันนี้เป็นเลขใบ cer ที่ส่องไปเมื่อสักครู่นะคะ แล้วก็ถุงผ้ากับผ้าเช็ดแหวนนะคะ